ถ้าสิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้คุณยังไม่เคยใช้งานเลย
คุณกำลังตกยุคอย่างจริงจังแล้วค่ะเอาจริงนะเราว่าอย่าไปกลัว เอ ไอ คือใครที่กำลังคิดว่าเฮ้ย เอ ไอ เข้ามาในโลกนี้แล้วฉันรู้สึกหดหู่จังเลย ลูกๆหลานๆจะมีที่อยู่ในสังคมไหมลูกๆหลานๆจะถูก เอ ไอ กลืนไหมคุณอย่าเพิ่งไปกลัวมันขนาดนั้นเราว่าจริงๆแล้วพวกเราเราเนี่ยใช้ เอ ไอ มากันเป็น ยี่สิบ ปีแล้วนะ แต่คนที่ยังไม่เคยใช้สิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้แปลว่าคุณกำลังล้าหลังอันเนี้ยคุณถูกแทนที่ได้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันหก ถึง สองพันเก้า เลย อันนี้เป็นยุคเริ่ม เอ ไอ ชัดเจนที่แนะนำคอนเทนต์เอ่อ Facebook จำได้ไหมพวก News Feed Algorithm อันนี้คนไทยเริ่มติดโซเชียลมีเดียแบบเลื่อนไม่หยุด YouTube Recommendation อันนี้ก็ใช้ เอ ไอ ในการดันคลิปที่แต่ละคนชอบ อันนี้ประมาณ สองพันสิบสอง นะ ธนาคารไทยเริ่มใช้ระบบอัตโนมัติใช้แชทบอทเข้ามาช่วย สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า มือถือเริ่มฉลาดขึ้น เริ่มมีสมาร์ทโฟนดีๆ กันมากมายละ คือเริ่มเป็น mass มากขึ้น Netflix เริ่มเข้ามา Netflix เข้าไทยเนี่ยปี สองพันสิบห้า แล้วก็ใช้ เอ ไอ แนะนำหนังกับซีรีส์ตามพฤติกรรมผู้ชม ดูเรื่องนึงจบอีกเรื่องนึงขึ้นทันทีอย่างเงี้ย สมมติดูหนังแนวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็จะขึ้นมา อีกอันนึงคือ Google Map จี พี เอส อันนี้ก็เริ่มใช้ เอ ไอ เข้ามาเป็นระบบประมวลเส้นทาง แล้วก็กำหนดเวลาเดินทางที่ค่อนข้างแน่นอนและแม่นยำ แล้วก็ปรับกันมาเรื่อยๆ มือถือจำได้ไหมเริ่มใช้สแกนนิ้วละ เริ่มใช้ Face ไอ ดี เนี่ยแหละ ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาในชีวิตประจำวัน สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด อันนี้ Delivery Platform E-commerce เริ่มเข้ามา FinTech เริ่มเข้ามา Food Panda Line Man Grab อันนี้ เอ ไอ จับคู่ไรเดอร์ลูกค้า เริ่มจับเส้นทาง Shopee Lazada เข้ามาแล้ว PromptPay ก็เข้ามาแล้ว สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ TikTok Model เริ่มเข้ามาโควิดเข้ามา สองพันสิบเก้า แล้วก็ทำให้เร่งเทคโนโลยีเร่ง Digital Transformation อย่างจริงจังในช่วงนี้ For You Page ของ TikTok ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มโควิด สิบเก้า ทำให้พวกเราเราเนี่ยอาจจะโดยเฉพาะคนกรุงเทพและหัวเมืองใหญ่ๆ เริ่มใช้ Delivery Platform เริ่มใช้ Grab Line Man มากขึ้น เริ่มใช้ e-commerce หนักขึ้น ไม่ต้องไปซูเปอร์ไม่ต้องไปซื้อของตามห้างละ ใช้ Shopee Lazada เป็นหลัก แล้วก็ Streaming เริ่มหนักขึ้น Spotify Netflix ก็เริ่มมี วี ไอ ยู เริ่มมีโอ้โหเพียบ อ่ะ อีกอันนึงคือมี telemedicine มี education tech มี เอ ไอ ช่วยแปลภาษาเข้ามาที่ไม่ใช่ Google Translation เหมือนสมัยยุคแรกๆละ เริ่มแปลเป็นประโยคที่เข้าใจง่าย เป็นศัพท์มนุษย์จริง ๆ มากขึ้น แล้วก็เริ่มใช้ เอ ไอ ในการประเมินการเรียนการสอน สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม generative เอ ไอ เริ่มเข้าสู่ mass ละ ChatGPT เริ่มเปิดประมาณช่วงปลาย สองพันยี่สิบสอง ถูกปะแต่ว่ายังไม่ค่อยใช้งานกันอย่างแพร่หลาย เพราะคนไทยบางส่วนที่จะเริ่มใช้คุยใช้ทำงานใช้เขียนงาน แต่แค่เป็นกลุ่มย่อยๆ เล็กๆ มี Midjourney เข้ามาแพลตฟอร์มทำภาพประกอบแอปทำภาพประกอบต่างๆ Microsoft Copilot เข้ามา Google Duet เริ่มเข้ามาฝังในงานเอกสารแล้วก็อีเมล คุณคิดดูว่ามันยาวนานขนาดไหนจนสุดท้ายล่าสุดปัจจุบัน สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า อันนี้ เอ ไอ everywhere ละ คือเริ่มมี Sora ทำวิดีโอ Marketing Content Creative เริ่มตกงานมากขึ้น Graphic Designer เริ่มไม่มีที่ยืนในสังคมถูกปะเริ่มต้องหัน convert ไปทำอย่างอื่นมากขึ้น ไปทำเชิงกลยุทธ์มากขึ้น ธนาคารไทยเริ่มใช้ เอ ไอ ตรวจ fraud แบบ real time แล้วนะก็คนทำงานนักเรียนไทยเริ่มใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยส่วนตัวในชีวิตประจำวัน คุณเห็นไหมถ้าสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่พูดมาทั้งหมดคุณยังไม่เคยใช้เลย นั่นแปลว่าคุณกำลังตกยุคอย่างจริงจังแล้วค่ะ